รู้หรือไม่ป้าย Hollywood นั้นจริง ๆ แล้วคือป้ายโครงการบ้านจัดสรร เฮ้ยจริงดีใช่แล้วทุกคนถ้าเราพูดถึง
ซึ่ง
Hollywood เนี่ยเราก็มักจะนึกถึงสัญลักษณ์แห่งภาพยนตร์ และมีชื่อเสียงไปทั่วทุกมุมโลก แต่รู้ไหมว่าป้าย Hollywood ที่มีชื่อเสียงแห่งนี้เนี่ยตอนแรกไม่ได้ใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งเมืองภาพยนตร์ แต่มันใช้สำหรับโปรโมทโครงการบ้านจัดสรรที่สำคัญเลยคือป้ายนี้เนี่ยไม่ได้มีชื่อว่า Hollywood ตั้งแต่แรก แต่มันมีชื่อว่า Hollywood Land นั่นเองทางเมืองลอสแอนเจลิสก็คือใช้สำหรับโปรโมทโครงการบ้านจัดสรรทุกคน
ซึ่ง
ก็คือไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ Hollywood เลย และที่สำคัญคือตอนแรกเนี่ยทางเมืองตั้งใจจะติดป้าย Hollywood Land เนี่ยไว้เพียงแค่หนึ่งปีครึ่ง แต่ว่าผู้คนที่มาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้เนี่ยเขามองว่าป้ายเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลอสแอนเจลิสไปแล้ว ดังนั้นแล้วทางเมืองจึงยังให้ป้าย Hollywood Land เนี่ยตั้งตระหง่านบนภูเขาแบบนี้ต่อไป และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นะฮะ ทางเมืองก็ได้มีการปรับปรุงและซ่อมแซมป้าย และได้เอาคำว่า Land ออกไปเหลือเพียงแค่คำว่า Hollywood มาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง ยินดีต้อนรับสู่ Hollywood